แซ่บ
แต่ว่ามันอยาก
ไส้อ่อน
นี่แม่อยากเอียบจากนิดนึงแค่นั้นแหละจำก็แก้วออก
ซื้อในยศเลยนะ สบายดีเด้
โยนขายวะ
อ กินปิ้งใส่หมู
ขายไข่วะ
อยู่อยู่ข้าวแต๋ว บกคมแต่แซ่บ
ครับ
ไส้อ่อน
แก้วถมไปลง ยังอีบัน
ใส่ แซ่บ พอดีจางเลย
ระวังตก ตั้งอะไรมีแจ่วอยู่
พอดีนะ
แซ่บครับแซ่บ
ปิ้งไส้
อืม
เดือนนี้เข้มนะพอดีเลยครับ
กินกับผัก แบบ
สบายดีพี่น้อง นี่ย่างใส่แล้วพี่น้องมันมาย่างเงี้ยเนาะแม่ ย่างไส้หมู ไส้อ่อนมัน ตอนนี้ก็พลิกด้านขึ้นมา ยังบอกนั่งมาใหม่ก่อนสุกเด้อ เอาพี่น้อง ใกล้แล้ววันนี้ใกล้แล้วควรอุดเอาใหม่ก้อนสุกเมื่อว่ากันเนาะพี่น้องเนาะฝีมือบ่าวเผ็ด เขาว่าอยู่ใหม่ก้อนสุกกันพี่น้อง <laughs> ตามยัง
ตำแจ่วจ้า กินกับไส้ปิ้งไส้
นายยังมึนไหลรองเท้ากับว่าไตพี่น้อง
ฮะ
บ่พุ่นทั้งหลังพุ่นรองเท้ากับว่าไตพุ่น
แล้วเขาจะต้มน้ำอาบให้นางอยู่ แล้วพอมันปิ้งอันนี้แล้วก่อน ชูแวบ อันนี้เจ้าลวกข้างในป่ะเนี่ย ลวกก่อนว่าจังปิ้ง
บอยแม่เราเอียบแล้วพอเลยบ่ได้ลวกเลยปิ้งแบบนี้เลยมันเลยข้วนไหล
ปิ้งสดๆเลย
แต่ว่า เชื่อใจพ่อ รับรองเธอกินอร่อย แซ่บเลยถ้าเบิ่งรถพี่น้องเมื่อกี้ให้ดูหน้าตา อ๋ออันนี้มันตำแก้วก่อนเอาพี่น้องมา แซ่บๆ
เออมากินน้ำกัน
เอา
มาพี่น้องมากิน
ลุงเพิ่นเขาไปไทยเราอันนี้ปนเล่าเด้อนี่เด้อ
ย่างใส่จะแซ่บแซ่บ
ลุงนางทางไหน
ทางไพ่พิงบ่
มันยับไปทั้งมวลเจ้าให้ลุงนางน้ำ
มานั่งนี่ก็ได้นี่
เอา
นั่งเลยได้บ่ได้
เออนั่งแล้วนะนั่งแล้วกัน
บ่ทันอาบน้ำเท่านี้นะ
ว่าเป็นยังดอก
โอ้ข่อยก็ยังไม่ได้อาบเหมือนกันนี่สิต้มน้ำอาบมันมาหน้าอยู่
หนาวแล้วก็ จะไพ่นั่นได้ นั่งใกล้กองไฟ เอาสบายดีเด้อพี่น้อง
เอาไหมเอา เอาไหม
เอา
เบิ่งปิ้งเบิ่งปิ้งใส่
เออ เอานี่ ไป
เดี๋ยวมันนั่ง
ใส่คมบ่อยเผ็ด
ใส่กัน
บ่เด้
ใส่กันบ่
เฮ้ยใส่มันแซ่บมันสิคมจะเขือแซ่บ
แต่ว่ามันเนี่ย
ไส้อ่อน
นี่แม่อยากเอียบจากนิดนึงแค่นั้นแหละจำก็แก้วออก
ซื้อในยศเลยนะ สบายดีเด้
โยนขายวะ
อ กินปิ้งใส่หมู
ขายไข่วะ
อยู่อยู่ข้าวแต๋ว บกคมแต่แซ่บ
ครับ
ไส้อ่อน
แก้วถมไปลง ยังอีบัน
ใส่ แซ่บ พอดีจางเลย
ระวังตก ตั้งอะไรมีแจ่วอยู่
พอดีนะ
แซ่บครับแซ่บ
ปิ้งไส้
อืม
เดือนนี้เข้มนะพอดีเลยครับ
กินกับผัก แบบ วันที่พามีม้วนไปลองคาราโอเกะพนาวแท้
<laughs>
คำพาไป
มื้ออื่นลงไป
คำเลยบ่ไปเออ มึงไป
มันมีความคมเลยเผ็ด
หืม
มีความคมหน่อยหนึ่ง
มีอยู่บ่ น้ำมันกันกินซ้ำนี่ว่าผมได้กินลาบก้อยได้เนาะลุง
อืม
อืม
คมใส่หมูมันคือคมใส่งัว
เออแมนอยู่
แตะนะ
ผม
คมก็ชอบ คมพอดี
ไม่ใช่แม่นใส่งัวเด้อเนาะลุงเนาะ
จะใส่งัวเป็นหยาบ
เออมันอีหยาบ
มันเป็นไง
ไม่หยาบ
30,000 กีบเลย
ก็บ่เชื่อเขาชื่ออะไร
30,000 กีบจะใส่
อืมเออ
คือเอาสำนีบ่หอดโล
ลุงเรานั่ง
เขาชื่อเอาคำนี้
เรียกลุงเรานั่งกินอยู่คนเดียวความมากวนเรา
อืม
โล 50
ชื่อว่ามันคนนี้
กินปนกับบอกเขา
หนังแบบ ก็คือมันคือกับมันคือมกมาสุกหมก
วันนี้พาไปเล่นทงหน้า มีความสุขความสุขกันเพิ่นน่ะ
ไป
นี่เนี่ยสองโตเจ้านี่แล่น
อืม
บ่ได้ไปตลาดแรงว่าจะไปตลาดแรงว่าซื้อมันมามกบ่ได้ไปตลาดก็เลยบ่ได้ ซื้อเผือกมามก เป็นอยู่เผือกจีน
ไอ้แม่ยังยำมันได้ที่แม่เจ้าหรือว่าแข็งแรงเนี่ยเนาะ อีหนังเหรอ
ก็ยำได้แล้วคอยแขวเต็มปาก
เออมันยังแข็งแรงแล้วเรา
ไป ด้านอ่อนหนึ่ง
บอสเนี่ย
อืม
ได้ คอยแขวคอยเต็มปากเลยแล้ว
อืม
ยายหกไปเดินเทือนเนาะไม่จ้ะ อืม
แม่ก็ลุง
มาทางยายหกไปเดินเทือน
อืม
ตัดเพิ่นหรือบ่
ไม่อ่ะ
ไอ้เบิด
ตัดอันพื้นแล้วลงเตาหั่นแหละ
โอ้แล้วคน
เนาะล้างน้อง
มาใส่รถเข็นเรียน เลี้ยงบุ๊บป่ะเดียวเลยเนาะลุงเนาะโอ้แข็งแรงเลยทั้งหมด กับลุงน้อยมาจับบนยุงรถเข็นในเราเลย
ปัดไปพวกนี้อยู่ในเดินนี่สิ ไอ้วง
โอ้
นั่นนั่นนั่น
ย
อันนี้อันนี้
ไปได้จังหวะมักเล่นในคอนใหม่เนี่ยนะมันก็พระราชดุ้มเนี่ยมันมีบัตรดุ้มแล้วเปล่า
อืม
เออแม่บอกไล่เถื่ออะไร
จะเก็บหน้าแข้งใกล้เด้อเตาไฟเด้อ
เก็บแล้วรอบนึงมาเลย
เออ
ร่มใส่เตาไฟนี่ฮะคักเลยแล้วน่ะ
อืม
ยิ่งแขวและยิ่งแขว
หนักแกงไข่แล้ว
เออ ลมจะเต้าไพ่ก็ยิ่งแขวแจงแง่ง
ก็จะดีเฮ้ยเป็นง่ายเด้อไฟใหม่
อืม
เออ
ไปชอบมึงอ่ะ
เห็นมาลุงใบเพิ่นน่ะ เมี่ยเมี่ยใส่มันชวนขึ้นนั่นน่ะ
อืม
เมี่ยเมี่ยหรือว่าไป
อืม
บอกว่าแต่ว่าลงภาษา อืม คนเกิดวันจันทร์เนาะ
มันจันทร์บ่มันน่าเกิด
วันจันทร์ครับ
แม่น
ท่านเสน่ห์
วันนวลพอง ครับ
ที่ยังก็ คุณบ่
ตีนหมู
เป็นหมู
ปีหมู ปีเดียวกัน ปีหมูครับ หาดูกินเขาอะแม่งว่ามาดีจะมาเปรียบเทียบ
เกิดตอนเช้า
อืม
<laughs> หาดูกินอยู่กิน
<laughs>
หาดูกินคือหมูว่ะ
อ่านดูจินครับ
หากินคือหมูว่ะหาดูกินคือหมู
ปีนหมู ลุงมันมาหาดูจินเนาะ
อืม
เกิดปีหมูมาหาดูกินคือหมูนะ
ก็ไม่นั่นแหละ
เกิดพริกด้านเที่ยง
แต่บอกหาดูกินไม่ได้กินว่ะ
สงกรานต์ต้นเที่ยงเขาเบิ่งเกิด
อืม
แดดฮ้อนฮ้อน เกิดกลางเว้นสองคนนี่ อันนี้เกิดยามมื้อเช้าอันนี้ ไปห้องหมอนำมาทันสั่งสามล้อมา
เราลุงเพิ่นแล้วมันลูกคนแรก
สามล้อมาหอดเฮือน
ความรู้สึกของเมียเนาะ เห็นลูกคนแรกนี่โอ้โห
อืม
อืม ผู้น้องมนต์น่ะเคยเห็นหลายคนแล้วมันก็ลึงนะบัดนี้ เราลุงมันเราคนแรกอะเด้อ อืมลูกกูเนาะมันคนมาซื้อคือนางมนต์นี่นะ
อืม
ได้น้องมาหน้าน่ะ
ลงหัวขันไดนำมาทันเกิดมนต์นี่
อืม
สามล้อพอดีมาหอดเฮือน
มันก็กินเขา
เดี๋ยวไปเท
กินแล้วได้อิ่มแพง
มาได้
โอ้ ในวันจิตที่ว่าอันข่อยย่างกินกันเรื่องที่นะ
อิ่ม
เด้อ
นั่งสแต็กจากตำหุง
เจ้าที่มึงไปพ่อกินอยู่บ่
แซ่บอยู่
แซ่บได้ปิ้งใส่หมู
แม่นแม่
ตำแจ่วก็แซ่บ
ไปที่บ้านแล้วก็ว่าแซ่บ
ไปที่บอกไม่เกี่ยวกัน ถามเรื่องอาหารแซ่บบ่แซ่บ
อ่ะแซ่บ
บ่แซ่บก็อยู่แต่มีว่าไผสิเว้าอีกเด้ลุงมีจ้อยอีกเด้ เว้าลัดไปก่อน
อืม
เข้าใจเข้าใจนะลุงเนาะเข้าใจอยู่
อืม
เออ สอนเนาะ
บ่เฮาเว้ากันว่าแซ่บบ่แซ่บแต่ว่าอีแม่เว้าลัดน้ำมันไว้นะ ไปสิว่านี่แม่
แบบมันยังขึ้นลงขึ้นนะ
อืม
ถ้าแบบเรื่องแบบไม่เรื่องคือการผมยังขึ้นแบบป้าบคือตอนนั้นนะคือว่า
แซ่บพี่น้อง
อย่างนะหันนะจะไม่เจ็บนะ
อืมเดี๋ยวก็ร่มอีกแม่ลุงเนาะ
แบบว่ามีเรื่องแบบลักษณะแบบซบกันขึ้นในหนังนะ
อืม
วิธีประหลาดแต่กันนะ
กินก่อนลุงเดี๋ยวผมมาปิดให้
อืมอืม
อืม มันว่าให้เก็บอีกเดี๋ยวมาได้เนี่ย
เจ็บนั่นแล้วจังเจ็บ มันอยู่ซื่อๆ
มันวอนมันวอนซะและ
พลาแล้วก็มาแทงถึกไม่ถึกยังก็เจ็บระบาด
เอาน้ำมากินนะพ่อ มันจะมาอยู่เฮือนทำแม่เบิดมือ มันก็แล้วแต่มื้อนะ บางมื้อก็อยากมา บางมื้อก็บ่อยากมาเลย
เจ้าอยู่ในหั้นเจ้าใส่เติมสบายเติมไว้เนาะ
บ่ บ่เกี่ยวดอก มันอยากมาซื่อ
ๆ มันบ่ม่วนเลย แบบแจ้งมามันคือจะไปเหรอ นี่บ่อยมาบะ
มันก็คักอยู่ บรรยากาศดี
มันนั่นมันคัก
โอ้ย ยังบ่ได้เข้าไปอยู่เถื่อ
ตื่นมามันก็จะไปทางอื่น คนเฮาบอกมันจะบอลไปหาไปปาก
บรรยากาศดี มันกว้างขวางคัก
แล้วยังไม่เชื่ออยู่เฮือน อยู่ใช้มันก็บ่คักเคยอยู่เฮือน จิตใจคนเฮามันสิสบายกว่ากันกับได้เออแม่ที่ว่าบ่องซักบ่องพักบ่องเซาหยังก็อย่า
นอนอยู่ไสกับเขา
อยู่เฮือนหมู่เฮือนคู่ก็อย่า เฮ็ดหยังบ่ได้สะดวกโลดที่ว่าแล้วแหละ มันบ่อิสระเนี่ย เขาให้คนจำนวนอิสระอยู่แล้วอะนะ มันเขาคิด
ตาย ตาย ตาย
อ๋อ คิดนั่นอยู่แล้วคนเฮา
บ่อยากไปตายบ้านเพิ่นเมืองผ่าน
คือนี่ข่อยไม่ไปให้มื้อฮะ
ป้าโทษไปเอาน้ำมากินแม่
ไปก็คือฮอดเฮือน
บอกเอาน้ำมากินน้ำ
มาดิ
เอา โอเค พี่น้อง ทำคลิปนี้ไปทำนี้นะลูกเนาะ
เอา
ครับ